สวัสดีค่ะ และสำหรับข้อพระคัมภีร์ท่องจำประจำวันนี้นะคะ อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามค่ะ ข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ด และข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะคะ เรามาเปิดพระคัมภีร์และร้องเพลงพระคัมภีร์ท่องไปพร้อมๆกันนะคะ สุภาษิตบทที่สามช่วยเปิดตามข้อห้าถึงเจ็ด สอนไว้ว่า จงวางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้า และหันจากความชั่วร้าย อาเมน สุภาษิตบทที่สามช่วยเปิดตามข้อเก้าถึงสิบ เขียนไว้ว่า จงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยทรัพย์สินของตน และด้วยผลแรกแห่งผลิตผล ทั้งสิ้นของเจ้า แล้วยุงของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดม และบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่น จงจำเรื่องการถวายทรัพย์สินต่อพระเจ้า สุภาษิตสามข้อเก้าถึงสิบ เอเมน ถ้าพี่น้องอยากท่องจำเรื่องของการวางใจในพระเจ้า ก็อยู่ในสุภาษิตบทที่สาม ข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ด และถ้าเราอยากเป็นคนมั่งมี เราจะต้องมอบถวายแด่พระเจ้า พี่น้องสามารถจดจำได้ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สาม เช่นเดียวกัน อยู่ในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย